ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับ ตัวของ Pixel สี่ เอ ห้า จี ก็จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ สิบสองจุดสอง ล้าน Pixel นะครับ เป็นกล้องหลักนะครับ เป็น Dual Pixel ด้วยระบบโฟกัสทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็กล้องตัวที่สองนะครับ เป็น สิบ สิบหก ล้าน Pixel นะครับ เป็นแบบ Ultra Wide นะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี Flash มาให้ หนึ่ง ดวงขนาดใหญ่ พร้อมกับ ตัวของไมโครโฟนนะครับ ทั้งหมด สาม จุดของตัวเครื่อง แล้วก็ ตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะเป็นรูนะครับ ความละเอียดของมันอยู่ที่ แปด ล้าน Pixel โดยลูกเล่นกล้องนะครับ ก็มีความเทพอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าเรื่องของการปิดความเคลื่อนไหวได้ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับ Night Mode เปิดแฟลช หรือไม่มีเลยก็ได้ ไม่มีเนี่ยก็จะทำให้โหมดของเคลื่อนเคลื่อนไหวนั้นสามารถทำงานได้นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งเวลาได้ พร้อมกับเลือกอัตราส่วนของภาพนะครับ ได้ระหว่าง สี่ต่อสาม กับ สิบหกต่อเก้า นอกจากนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าต้องการเปิดโหมดกลางคืนเนี่ย ในโหมดออโต้ก็สามารถเปิดได้แบบนี้นะครับ ในโหมดภาพบุคคลนะครับ ก็จะสามารถที่จะซูมได้ระดับ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสาม นะครับ กลางคืนนั้นก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ทุกระยะเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีนี่ครับ เปลี่ยนรูปแบบได้ว่าจะโฟกัสแบบไหนสำหรับกลางคืนด้วยนะครับ นอกจากนี้ในตัวของวิดีโอนะครับ ก็จะมี slow motion แล้วก็ time lapse พร้อมกับโหมดให้เลือกในการป้องกันภาพสั่นไหว มีทั้งแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือสามารถกันสั่นแบบเคลื่อนไหวเล็กน้อย อันนี้ก็คือจะเป็นโหมดที่สอง โหมดล็อกนะครับ ภาพก็จะซูมขึ้นนะครับ Active ก็คือมันก็ยังซูมอยู่นะครับ สังเกตว่าภาพจะ crop แล้วก็มีการสั่นที่น้อยลง แล้วก็นี้ครับ โหมด movie อันนี้ผมชอบมากก็คือมันจะปิดเสียงแต่ว่ามันจะให้ความลื่นไหลของภาพค่อนข้างดี แล้วยังมีโหมดอื่นๆอีกนะครับ พาโนรามาภาพสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็เลนส์นะฮะ นี่ก็คือกล้องหลัง ทีนี้หลายคนก็บอกว่า เอ้ย อยากรู้ว่ามันซูมได้ขนาดไหน มา เรา เรา เรามาลองกันเลยดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของการซูมนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เลนส์เป็น Ultra Wide ได้นะครับ เลนส์หนึ่งเท่านะครับ อันนี้เป็นดิจิตอลซูมสองเท่า สำหรับภาพนิ่งนะครับ ลากได้ถึงเจ็ดเท่านะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูดู นี่ครับ เจ็ดเท่า ส่วนภาพวิดีโอนะครับ Ultra Wide นะครับ หนึ่งเท่านะครับ สองเท่า แล้วเราสามารถลากขึ้นได้อีกหนึ่งเท่า ก็คือเป็นสามเท่านั่นเอง สังเกตภาพภาพไม่ค่อยแตกสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในโหมดของบุคคลเนี่ย มันก็เลยจะเป็นหนึ่งกับสองนะครับ หรือ หนึ่งจุดสอง ก็ได้นะครับ ซูมได้มากกว่านี้ไหม ซูมได้มากกว่านี้ถึง สี่จุดเจ็ด นะฮะ ก็เรียกได้ว่าโหมดต่างๆนี่ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้แทบจะทั้งหมดเลยนะฮะ โดยเฉพาะโหมดกลางคืนหรือว่า Night Night Sight นะครับ ก็จะมีความสามารถที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากนะครับสำหรับมือถือ สอง เลนส์อย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะดูสเปคว่าเอ้ยไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ดีอยู่เหมือนเดิมครับ มาถึงเรื่องของกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหน้าก็จะมีระยะ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ หนึ่ง นะครับ มีทั้งแบบบุคคลนะครับ เราสามารถที่จะ ปรับ Beauty ได้ไหม ปรับได้นะครับ เนี่ยเราสามารถปรับเล็กน้อยหรือว่าปรับแบบเรียบเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีโหมดปกติ แล้วก็ถ่ายภาพนะครับ เป็น Time Lapse ได้ด้วยสำหรับกล้องหน้านะครับ แล้วก็ความละเอียดของกล้องหน้า แปดล้านพิกเซลสำหรับภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอเป็น Full อ่า Full เอช ดี นะครับ ส่วนโหมดต่างๆ อันนี้มันจะใช้กับกล้องหลังเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดต่างๆ ก็มีเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ยังสามารถที่จะเนี่ยครับยกกล้องให้สูงขึ้นเพื่อสามารถที่จะปรับเรื่องของการเซลฟี่ได้ด้วยนะครับ ภาพออกมานั้นจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ในเรื่องของกล้องนะครับ Pixel สี่ เอ ห้า จี ก็เรียกได้ว่าสเปคนั้นเป็นน้องจากตัวของ Pixel ห้า แต่ว่าคุณภาพที่ผมได้ลองถ่ายมานะครับ ก็ให้ภาพที่ออกมาคมชัดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะการถ่ายแบบ Ultra Wide หรือการซูม แต่ว่าเนื่องจากเรื่องของการซูมนั้นจะทำได้แค่ระยะ เจ็ด เท่าเท่านั้นนะครับ ภาพออกมาก็จะโดยประมาณแบบนี้ ส่วนการถ่ายภาพอาหารนะครับ ต้องยอมรับว่ามันมีความดีงามอยู่ตรงที่การเก็บสีที่ค่อนข้างตรงนะครับ แล้วก็ลองถ่ายใกล้ๆแล้วมันก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบ ธรรมดาหรืออาหารแบบไทยที่มีความเป็นมิชลินสตาร์นะครับ ส่วนเรื่องของการละลายหลังนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะละลายหลังแล้วก็แยก depth ได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน กลางคืนนั้นก็ยังคงเป็นจุดเด่นนะครับของทางตัวของ Pixel สี่ เอ ห้า จี นะครับ ก็ยังถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ของ Pixel มาแบบหนาแน่น โดยการเก็บระหว่าง Night Sight กับปกตินั้น เรียกได้ว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ต่อให้การถ่ายไฟนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ถือว่าให้สีสันที่สวยงามแล้วก็มีดี ส่วนกล้องหน้าความละเอียดแปดล้านพิกเซลนะครับ ก็มีโหมดบุคคลสามารถละลายหลังได้ แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือไม่มี Beauty Mode มาให้ อันนี้ครับเรามาดูกันว่า Pixel สามารถซูมได้ประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นระยะ Ultra Wide นะครับ หนึ่งเท่านะครับ สอง สาม นะครับ มันจะซูมได้แค่ระยะแค่นี้ครับ สามเท่าเท่านั้นเองครับ ก็ถามว่าไกลไหมก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ก็ยังคมชัดอยู่ครับ ส่วนการถ่ายภาพอาหารนะครับ แล้วก็การถ่ายระยะใกล้นั้นก็ถือว่ายังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับ โดยรายละเอียดต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะให้สีสันที่คมชัด ส่วนวิดีโอกลางคืนนะครับ ก็ยังให้สีสันที่คมชัดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่ถ่ายกลางแจ้งจริงๆนะครับ โดยใช้โหมดปกติ แล้วก็อันหนึ่งก็คือลองถ่ายแบบสภาพเคลื่อนไหว อันนี้เป็นระบบการสั่นแบบปกติ แต่ถ้าสมมติเป็นการสั่นอีก สาม แบบที่เหลือจะเป็นแบบนี้ครับ
อันนี้จะเป็นการถ่ายแบบใช้ระบบล็อกนะครับ มันก็คือจะมีการล็อกว่าเอ้ยให้วัตถุอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้าเกิดสมมติไม่มีการเคลื่อนไหวแรงเนี่ย สังเกตว่าภาพมันจะไม่ขยับนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้หนึ่งระยะนะครับ ก็คือระยะสอง แล้วก็ระยะสามนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับโหมด Active นะครับ ก็คือเป็นการถ่ายติดตามคนนะครับ ซึ่งจะใช้ในการถ่ายในระยะปกติ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้หนึ่งระยะนะครับ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าซูม
ส่วนการสั่นอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Cinema นะครับ ก็จะให้ความนิ่งที่เรียกได้ว่านิ่งมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆสำหรับโหมดของ Cinema ถ้ามี gimbal นั้นก็จะมีความเนียนมากขึ้นนะครับ แต่โหมดนี้จุดเด่นไม่ใช่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพปกติแบบนี้ แต่ความเร็วของภาพนั้นจะลดลงจนทำให้ภาพนั้นนะมีความ smooth เพราะว่าตัวเครื่องนั้นมีการ process ที่ทำให้ภาพนั้นมีความนิ่งนั่นเองครับ
อันนี้ทดลองในการถ่ายในสถานที่นะครับ ด้วยมือถือก็คือ Pixel สี่ เอ ห้า จี นะครับ ก็มันไม่มีระบบกันสั่นนะครับสำหรับกล้องหน้า ก็เลยต้องใช้คำว่าประคองให้มันอยู่รอดไป อาจจะมีอาการสั่นเล็กน้อยนะครับ อันนี้ทดลองถ่ายวิดีโอนะครับ ในเวลากลางคืนด้วย Pixel นะครับ ด้วยกล้องหน้านะครับ ก็จะเห็นในลักษณะของวิวแบบนี้ครับ มันก็จะดูมืดๆหน่อย แต่ว่าหน้าผมนั้นก็สว่างด้วยไฟนะครับ มันก็จะมองค่อนข้างคมชัดอยู่นะครับ